จวบ เรียบร้อยครับ ไม่พลาดตัวนี้ โดนละโดนละ ดังตวบแบบนี้ไม่เหลือครับโอ้ยดึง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  ดึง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  โอ้ โอ้ยติดอีกแล้วมั้งเนี่ย อื้อ อื้อดึง ดึงอย่างเดียวครับ ขี้เกียจลง เออ อยู่บนต้นไม้ครับขี้เกียจลง ดึงอย่างเดียวแหละ เอ้ย เอา เป็นไงเอา เออ ไซส์สวยๆครับประมาณ น่าจะประมาณ เจ็ดแปด ขีดนี่แหละ โอ้โห อ้วนครับตัวนี้นะ อ้วนมาก นี่ โอ้ อ้วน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  นี่เลยครับ อย่างอ้วน เรียบร้อยหนึ่งตัวนัดแรก โน่นแหละครับเดี๋ยวจะโยนไปโน่นแหละที่กระเป๋าโน่นแหละ ขึ้นใน ซุ่มบนต้นไม้ครับ จะสูงนิดนึง ก็เลยขี้เกียจลง จะโยนเอา เอ้ย โน่นแหละนะครับโน่นแหละใต้ต้นไม้ยราบ ปล่อยมันอยู่นั่นแหละ ไปครับ ลุ้นตัวที่สองกันต่อ โอ้โหมาหือมาเลย ฝนกำลังเทลงมานะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นตัวที่สองไม่น่าจะได้แล้วนะครับ ผมก็เลยว่าจะ กลับบ้านก่อนครับท่านผู้ชม ดูครับ โอ้โห ก้อนเบ้อเริ่มเลย มาแบบหนักหน่วงด้วยนะครับ โอเคครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่วซั่ว Channel ครับ แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วเกี่ยวกับคลิปอะไร วันนี้ตัวผมเองก็ต้อง จากลาไปก่อนครับท่านผู้ชมดูครับโอ้ไม่ไหวละ ขอตัวกลับบ้านก่อน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ